ไปถ่ายที่แค่ได้นะครับไปถ่ายที่แค่ได้นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวงานงิ้วครับ ไปถ่ายรูปกับเขาเหรอ ฮะ เขาไม่พ่นไฟแล้วเขาเลิกเล่นแล้วเหรอ เขาเสร็จแล้วเหรอ
ขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะครับ ปีหน้ามีโอกาส ทางคณะก็อยากมาเยือนอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ปีนี้ งานนี้งานแรกเลยนะครับที่เราเคยมาอำเภอขุนหาญนะครับซึ่งเราไม่เคยเดินทางมาตรงนี้มาก่อนนะครับ รู้สึก อบอุ่นนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่เราได้มาแสดงณอำเภอขุนหาญนะครับ วันนี้ก็ เราได้ไหว้คารวะอวยพรตามร้านค้านะครับ น่าจะหลายสิบบ้านเลยนะครับวันนี้ รู้สึก ยิ่งใหญ่มากนะครับอำเภอขุนหาญของเรานะครับ
พี่ปิ่น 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 <laughs>
แม่ไปทาง ไปได้
เขาเขาไม่เปิดนะ เขาไม่เปิด เขาไม่เปิดร้านเธออะ เดินไปดูก็ได้ปะ จริงเอาเข้ารถเข้าไปฝั่งนู้นได้นี่ ออกไปนู่น รถกลัวรถหายนะไม่ใช่อะไรหรอก สถานีน่ะ